สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสกูทุกคนเนาะพี่น้องวันนี้ขึ้นมาสวน วันนี้ขึ้นมาสวนกับสาวคอมพี่น้อง แล้วพามาหล่อสวนกับสาวคอมด้วยจ้า มาสิไปเอานมไปให้แบะกิน ค่ะขี่รถหล่อสวนอีกแล้วพี่น้องได้ยินเสียงแสลสัตว์อยู่ว่าขี่รถยันว่าลมพัดลำโพงพี่น้องนี่ยันว่าได้ยินแต่เสียงลม อ้าย เลาะสวนจ้า ไอ้ก๊กน้ำ
ว่าเด็กลูกเลยนะ
หมูนะ แต่ลูกนะอ๋อ
กันหอมไหมคะลุงครับ
มันได้ยินเสียงโตมันหอง แม่นไปซะเลย
แม่ แม่นั่นแม่ซื้อมาเลย
แม่มันตาย
เออ
อืม เพิ่นอันนมมาให้ มาเบิ่งปลาหมักนาวก่อน มีหมักนาวอยู่บ่ ข้อง หมักนาวเบิดละ หมักนาวต้นน่ะเบิดละ แต้วแมว บ่เห็นหมักนาว หมักนาวไม่มี ก็หมักนาวพี่น้อง มีน้ำอยู่
เอามันเจ็บขาแหละ แล้วก็จำอย่างไรนะ
เปิดให้แบะบ่ แบะหน่อยหอมันอยากกินนมเนาะ
มาพี่มาพี่
มันแล่นมาหาน้ำเลย แม่มันตายเนาะเลยส่งนมให้มันกิน
แม่ แล้วโตมา ขมุนเขาก็ยัง เจ็บขาแบบนี้
มันเห็ดเบี้ยบังหัน
ลูกมันไป
มันหมุนเขาอ่ะ
ออกไปก่อนออกไปก่อน
เอา เอามึงเห็น
มึงก่อน
อย่ามาดีดแท้ เต็มเลยได้เนี่ย
เออเต้นกันหน่อย
มาเบิ่งข้างนี้ เอามันนุ่มนะ
เออกันเนี่ย
เอามันกินอยู่นอกว่ะ เอามันออกมากินอยู่นอก มันเนี้ยมันหยุนมึงนะมันสิตายแล้วใจมันสิขาดแล้วเอามันออกมากินเถิด
มึงเอามาชัดเขาปองอยู่มันกินดิ
แน่หากว่ากินอยู่นอก
เอาก็เอาขวดนมไปยัดเขาในฟอง
โยกูยังพามึงบอกว่าเอากินอยู่นอกเนาะ
มึงน่ะอยู่นอกมึงน่ะบ่ต้องต้อง
เออกูฟังมาสุดจ้ะ
อยู่นอก
ขอโทษขอโทษเอาเนี่ย ข้อมันบอกมา
โอ้ยโอ้ยมากินเพื่อสองอัน
สองอัน เพิ่นหิวแห้งได้วันนี้หิวแห้ง แม่มันตายเนาะพี่น้อง พี่น้อง เกลือนมแบะ แม่มันตายเนาะสาวคอมบอกนะ มันก็เลยต้องส่งนมให้มันกิน ตัวใหญ่น่ะบ่แม่นแม่มันเด้ <laughs> มีตัวผู้พร้อมนะบ่
นี่
ตัวผู้บ่ข้างนั้นน่ะ
ตัวผู้สองตัวอันนี้ตัวผู้
แม่เออมันกินอ้อแอหนูตัวนี้
อันนี้ตัวผู้นี่ตัวแม่นะ
อ้าว มันหอดบ่ดูดตัวนี้เอานี่ ล่าสุดอิ่มแล้วเด้อพี่น้อง แบะ อันนี้เป็นคอกแบะ โอ้เอา ลมเย็นเด้ออิ่มแล้วบะ นี่
เช้าแล้วเจ็บขา
เช้าเลยเจ็บขา
โอ้พี่ว่า
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งคอกหมู สะคอมเพิ่นว่ามันได้ลูกแล้ว ได้ลูกแล้วบ่เฮ้ย คอม ลูกมันอยู่นำเดียวกันอยู่บ่ ชีวิตประจำวันสะคอม เลี้ยงแบะเลี้ยงหมู งัวได้แต่ปล่อยแล้วเฮ้ย เดี๋ยวลูกสองตัวเลยมาลงไปสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง อันนี้คือคอกหมูพี่น้อง หมูหมู เลี้ยงหมู มันกินอยู่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งลูกมัน เจ้าของเพิ่นว่ามันได้ลูกนี่ ลูกหมู ไว้ มันตื่นซะแหละพี่น้อง นี่ โอ้สิหมูลายเด้อพี่น้อง มันแน่ตัวลาย นี่ นี่มันห่วงลูกมันสแลบไปดอกแล้วมันไหล โดดลายพอแห้งเลย ไปเบิ่งว่าพันธุ์อยู่ลุมพู้น ไป
เห็นแหละ
เห็นล่ะ ไปไหม ขี่รถแล้วมันกวางพี่น้อง ฟาร์มหน้า ขี่ไปเบิ่งงัวเลยเฮ้ย
สู่รถเข่ง
สู่รถเก๋งหรือสู่รถยาง
รถเข่ง
อ้าหมานี่เป็นไรที่นำมาเก็บเนาะเห็นล่ะหมาเพชรก็จะเอิญลืมเลย
มอน
หมักม้อย
มอน
หมักม้อย <laughs> ลืมซื้อมาเลยเลย นี่พี่น้อง งัวพันธุ์งัวพันธุ์ ป้าจอดไม่สนุก เออมันก็ขี่ขามาหอดคอคักแน่ได้ นะเสียงหอง ป้างัวพันธุ์ตัวบักใหญ่อันนี้คืองัวพันธุ์เด้อพี่น้องถ้าเราปล่อยสิพาไปเก็บหมักมอนจักหน่อยไปพี่น้อง <laughs> พามาเบิ่งงัวข้าวหนึ่งเดี๋ยวสิมาไปเก็บหมากอันนั้นกินก่อนหมักมอนมาสักคอมเอิ้นสะแหลลงซื้อมาเนาะแดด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 ฮ้อนแดดฮ้อนแดดมีเป็นกกเลยพี่น้องอาจจะปลูกเป็นแถวไปลายกกเติบมันสุกแล้วเนาะนี่พี่น้องเป็นกกเนาะก็จะปลูกเรียนแถวไปจนสุกมีกกใหญ่กกน้อยนี่นี่นะหมากแบบนี้มันสุกคักๆสิปิดให้เบิ่งนี่พี่น้องอันนี้กำลังโอ้ขานี้สะท้อนแสงให้หมากสุกหลายตัวมันสุกสุกคักสุกคักจนดำนี่หมากมันสุกคักพี่น้องอาจสิบ่เห็นคักมันสิสะท้อนแสงเพราะว่าแดดส่องมันก็สุกหลายอยู่นี่พี่น้องมันหั้นอยู่สูงเนาะหน่วยใหญ่ใหญ่อืมหน่วยใหญ่ใหญ่จ้าอ่ะปิด <laughs> นี่อันนี้ยังสุกคักอยู่สูงอันนี้หมากแดงถ้าละสุกคักอะนี่หมากมันสุกคักมันคือหมากดำๆจ้านี่นี่เนาะซีมอืมหวานหวานคักเนาะพี่น้องอืมเฮียหมากมันสุกมันก็หวานคักโอ้โอ้อย่ามันเหี่ยพี่น้อง <laughs> จ้ะเขาหงป้าเนี่ยสีมันเต็มมั้งเลือด <laughs> เลือด <laughs> หมากันบักหมอนอุ่นข้าว
มาซื้อหมวกนะจ๊ะ
อุ่นข้าวอุ่นข้าว
กินข้าวแล้ว
ชีวิตประจำวันของสาวคอมไปอยู่สวนนี่แหละเด้อจ้าหลายคนก็ถามหาสาวคอมไปไสไปไสก็เฮ็ดเวียกในสวนนี่แหละ
อยู่ดง
เลี้ยง <laughs> เลี้ยงหมูเลี้ยงแบะเลี้ยงงัวเป็ดไก่อ้าวเพิ่นอุ่นข้าวไว้พี่น้องคนสวยนั่นแหละอุ่นข้าวสวย
ตื่นสวย
ไก่ก็พอไก่ยากนำอยู่ทางลุ่ม
ไม่ล้างมาถ้วยซะ
อุ่นข้าวเย็นกินเนาะพี่น้อง
ไปเย็น
ปั่นบักใหญ่ ดึกสิว่าไก่ก็ตาย
ยังมันแหละ แต่มันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เราต้องเฮ็ดมันก้อนน้อยน้อยเนาะมันจั่งขึ้นไวเนาะ มันจั่งง่าย ขึ้นมาสวนหาสาวคอมมื้อนี้พี่น้องว่างก็เลยมาหาเพิ่นเนาะ ชีวิตประจำวันก็แค่นี้ล่ะพี่น้อง เลี้ยงแบะเลี้ยงวัวเลี้ยงหมู เป็ดไก่เนาะ อันนี้ก็อยู่แต่ในสวนนี่แหละ สะแหละว่างๆขึ้นมาหาเพิ่น เพิ่นสิบ่ค่อยมีเวลาว่างดอกเพราะว่าเฮ็ดเวียกในสวนนี่เนาะแต่ละมื้อก็ เนาะ คือสะแหละมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหั้นแหละ เพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าเพิ่น รดผักรดหญ้า คือยามนี้ก็ตายเบิดแล้วผักเพิ่นน่ะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สะแหละสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สะแหละก็มาถ่ายชีวิตประจำวันของสาวคอมให้เบิ่งหั้นแหละเนาะ หลายคนก็สาวคอมไปไสไปไสก็อยู่ในสวนนี่แหละเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกในสวน <laughs> ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสะแหละเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี